คลิปสั้นๆแนะนำเหรียญนะครับ คลิปนี้ผมมาให้ดูเหรียญ 10 สตางค์ปีพ.ศ. 2500 นะครับ ก็มีการพบเจออีกเช่นเคยนะครับ เหรียญ 10 สตางค์ในลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญ 10 สตางค์แบบปกติทั่วไปนะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ยกเว้น 10 สตางค์เลข 1 หางยาวอันนั้นรับซื้อนะครับ แต่ว่าคลิปนี้มาให้ดูเหรียญนี้นะครับ นี่เป็นเหรียญ10 สตางค์ในลักษณะของการปั๊มเบี้ยวนะครับ อันนี้บรรยายด้วยรูปบรรยายด้วยคลิปเลยนะครับ ลักษณะของเหรียญก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เหรียญที่ปั๊มไม่ได้ center นะครับอันนี้เหรียญปกตินะครับ ก็จะได้ center ส่วนเหรียญที่ มีราคาแล้วก็นักสะสมต้องการนะครับ ก็จะเป็นเหรียญในลักษณะของการปั๊มเบี้ยวแบบนี้นะครับ ก็ ปั๊มเบี้ยวเหรียญตกบล็อกหรือว่าปั๊มไม่ได้ center นะครับ แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับขอให้เป็นเหรียญในลักษณะที่เป็นแบบนี้ก็พอนะครับ นี่นะครับ มีพบเจอกันเรื่อยๆนะครับ ใครที่มีเหรียญรุ่นเก่าเยอะๆนะครับ คือเหรียญรุ่นเก่าเนี่ย ราคายังไม่สูงนะครับ เพราะว่าจำนวนการผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเหรียญปี 2500 ก็ตามนะครับจำนวนการผลิตออกมาเยอะนะครับ เหรียญปกติทั่วไปคือราคายังไม่สูงนะครับ ผมยังไม่ได้รับซื้อแบบปกตินะครับ ผมจะเน้นรับซื้อเหรียญ Error Coin หรือว่าเหรียญที่ผิดพลาดจากการผลิตแบบนี้นะครับ ก็ลองสังเกตดูนะครับ ใครที่มีเหรียญในลักษณะของ เหรียญปั๊มเบี้ยวแบบนี้นะครับ ก็รับซื้อนะครับ ราคารับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ 200 จนถึง 1,500 บาท ราคาตามสภาพนะครับ ใครมีสามารถส่งรูปมาได้นะครับ ส่งมาทางข้อความเพจก็ได้ หรือว่าส่งรูปมาทางไลน์ก็ได้นะครับ ผมขึ้น ไลน์ ID ไว้ให้ตลอดจนจบคลิปนะครับ